ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดี มารีวิวดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณนะคะ การดูดวงโดยภาพรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะคะ ติดตามตามราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีธนูค่ะ เรื่องการงานและการเงินค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ นางสีดา รจนากับสังทอง พระเพลิงนะคะ มันจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกันผิดพลาด มันเข้าใจกันคลาดเคลื่อน เข้าใจไม่ตรงกัน มองว่าสิ่งที่คุณคิดที่วางแผนไว้นั้นดีแล้ว สมบูรณ์แล้วนะคะ แต่การสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจกันคลาดเคลื่อน เลยทำให้กับปัญหาอะไรที่มันด่วนๆนะคะ ที่ต้องแก้ไขอย่างรวดเร็วนะคะ งานนั้นมันก็จะไม่สำเร็จดังใจหมาย มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินจากการตัดสินใจอะไรที่มันผิดพลาด ใช้เงินเกินตัวใจใหญ่ จะนำพาภาระหนี้สินเข้ามา คุณได้ต้องแก้ไขนะคะ ถึงขั้นตอนศาล การเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะ อย่างไรต้องหาผู้ใหญ่ในการช่วยเหลือถึงผ่านเรื่องนี้ไปได้นะ คุณก็ใช้ความนิ่งสยบความร้อน ความนิ่ง แต่ว่านิ่งแบบแก้ไขปัญหาไม่ใช่นิ่งแล้วเพิกเฉย เรื่องโชคลาภค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ พระอรุณเทพบุตร พระทักษะ ไกรทองปราบชาละวันนะ คุณมีการขอพร มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับรถที่คุณใช้ เน้นเป็นเล่นออนไลน์แบบมุดดินไปเลยนะคะ เลขที่เด่นคือ สี่ แปด สอง หนึ่ง และ เจ็ด แปด เก้า ต่อไปเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ ขงเบ้ง พระรามแผงสอน โมรา จับมาอีกใบยังเป็นพระศิวะเลยนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถคิดฉลาดว่องไวคล่องแคล่วว่องไวนะคะ คุณมักจะชอบวางแผนโฟกัสตั้งเป้าไว้แล้ว แต่มักจะเปลี่ยนเป้าหมายของตนเองเนี่ยได้ตลอดนะในเรื่องของความรักนะคะ เปลี่ยนแปลงลังเลไม่มั่นใจผันผวนนะคะ มีผู้ใหญ่กดดันอยู่ตลอดเวลานะ มันเป็นปัญหารักสามเศร้าเราสามคน คุณมีเป้าหมายว่าจะเลือกคนใดคนหนึ่ง แต่ยังเลือกไม่ถูก มองหาคนที่มีศีลเสมอกัน แต่คุณก็จะมักจะปิดตัวนะคะ แอบแฝงไม่เปิดเผยตัวตนให้ใครได้รู้จักคุณเจนเลยค่ะ แนะนำนะคะ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและโฟกัสเลือกให้ถูกต้อง เพราะทุกครั้งที่คุณยังไม่ตัดสินใจจะมีคนทุกข์ใจมากกว่าหนึ่งอัตรา เปิดเผยให้อีกฝ่ายได้รู้เปิดใจกันไปเลยดีกว่า เปิดกันไปเลยดีกว่านะ ไม่ต้องซ่อนเร้นกันอยู่ ไปเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ พระขันธกุมาร ท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศ โดยรวมสุขภาพของคุณดีนะคะ รักษาสุขภาพการดูแลการเอาใจใส่สุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องเกี่ยวกับการดูแลอาหารการกินให้ถูกสุขลักษณะ คุณจะค่อนข้างที่จะ enjoy eating มากเลย มีความสุขกับการกิน ดูแล อาหารการกินให้ถูกสุขลักษณะนะติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี